ครับ พบกับจารย์โอ๊ตโค้ชน้ำเย็นอีกแล้วนะครับสำหรับ เดือนละตัวรีวิว อี พี ที่เจ็ดครับผมวันนี้นะครับมาพบกับ ซุปเปอร์ไซย่านะครับโงกุลนะ นะครับตัวนี้ก็ หายากพอสมควรนะครับหาไม่ยากหรอกนะครับ แต่ก็เป็นที่นิยมพอสมควรนะเพราะอยู่ในภาค Z นะครับเป็นช่วงตอนที่สู้กับฟรีเซอร์นะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าข้างในเป็นยังไง ครับผมอันนี้กล่องนะครับ โอเคเชิญ อ่านะครับมาดูที่ตัวกล่องนะครับนะอันนี้ด้านหน้าของกล่องนะครับก็เป็นรูปของซนโกคูนะครับหรือโงกุลที่เรารู้จักกันนะครับ ข้างๆกล่องนะครับอีกด้านหนึ่งก็เป็น ภาพโงกุลเหมือนกันนะครับนี่ด้านหลังกล่องนะครับ มีคู่กับโกเกต้านะครับโกเกต้านะครับ รวมร่างระหว่างโงกุลกับโกเกต้านะครับ แล้วก็พวก คอลเลกชันของเขาเนาะเยอะแยะเลยนะครับ ด้านบนของกล่องก็เป็น คำว่าเฟสเนี่ยนะฮะ อันนี้ด้านหลังของกล่องก็เป็น ข้อมูลต่างๆนะครับเดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับ แกะดูข้างในกันเลยนะครับ ครับค่อยๆแกะนะ แกะมาก็พบกับ หมายเลขนะครับพบกับหมายเลข ตรงนี้นะฮะ ก็แหวกออกมานะครับ แล้วก็เอาตัวลงมานะครับ มาทางนี้เลย โอ้ก็ใหญ่พอสมควรนะครับ เออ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 อ่าโอเคตัวใหญ่นะนะครับ ก็เก็บไปก่อนนะครับ อ่า นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับชิ้นส่วนนะครับโงกุลที่ได้มานะครับมีทั้งหมด สี่ชิ้นใหญ่ๆนะครับ ชิ้นแรกเป็นฐานก่อนนะครับเป็นฐานนะครับชิ้นสองเป็นเสา นะครับชิ้นที่สามเป็นลำตัวช่วงล่างนะครับช่วงล่าง นะครับแล้วก็ชิ้นที่สี่เป็นลำตัวช่วงบนนะก็ห่อมาโอ้โหป้องกันหัวป้องกันหน้าตานิ้วเนื้อมาอย่างดีนะฮะ นะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยแกะดูทีละส่วนนะครับ <coughs> เริ่มจากฐานออกก่อนเลย ฐานออกมานะครับ ฐานเป็นทรงกลมนะครับ ใสนะฐานเป็นกลมใสนะครับ กลมใสนะครับ มีบันไดมีอะไรอยู่ข้างล่างด้วยนะครับ นะครับ ฐานนะต่อด้วย ต่อด้วยเสานะครับ เสาก็เป็นใสๆเหมือนกัน นะครับแล้วก็ประกอบตรงนี้แหละ เอาฐานไปก่อนเลยนะครับ คราวนี้ก็ลำตัวนะครับช่วงล่างนะตัวช่วงล่าง นะครับก็ห่อช่วงต่อมานะครับ ช่วงล่างก็เป็นแบบนี้นะ แบบนี้นะช่วงล่างนะ นะครับมีรอยขาดของผ้าต่างๆนะครับนะนิ่มๆนะไม่แข็งนะครับ วัสดุเป็น น่าจะเหมือน พี วี ซี นะฮะ นะครับเข่าเข่าทำมานะครับเนี่ยปลายผ้านะครับก็มีจุดต่อตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนอนไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็ ลำตัวช่วงบนนี่ห่อแบบนี้เลยนะฮะ นะครับ ช่วงบนห่อแบบนี้เลย นะครับห่อมาก็ค่อยๆเอานะครับ โอเค นะครับแกะออกเห็นหน้านะครับโอ้ผมนี่เงาใช้ได้เลยนะครับ ดูมือหน่อยนะฮะแกะมือเบาๆมานะครับ อ่านี่ก็เป็นลักษณะของ สีหน้านะครับของคุณนะนะครับ แล้วก็ลักษณะของนิ้วมือนะครับลาย ผมต่างๆนะครับ แล้วก็ลายผ้าลายการต่อสู้ต่างๆนะครับ อ่านี่ก็จุดจุดต่อข้างล่างนะครับ อ่าโอเคมาต่อกันเลยนะครับต่อก็ง่ายๆนะครับ ก็เสียบลำตัวลงไป นะครับ แล้วก็ดันกันให้แน่น นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับแบบนี้นะฮะ นะครับเป็นท่าแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ พื้นรองเท้านี่เหมือนพื้นจริงเลยนะ นะครับเชือกรองเท้าทำมาละเอียดมากนะครับ นะ ส่วนพื้นของเฟสครับ ของเฟสนะ อ่าแล้วเราก็ประกอบเข้าไปนะครับบนฐาน นะครับโอเค นะครับก็จะเป็นท่าแบบนี้นะครับ อ่าเป็นท่าโงกุลนะครับตั้งท่า นะครับ เดี๋ยวเรามาชมรอบตัวกันเลย นะครับ อ่านะครับก็ เห็นกันไปแล้วนะครับสำหรับโงกุลนะครับซูเปอร์ไซย่าโงกุลนะครับที่ อ่าเป็นภาค Z นะครับไปสู้ที่ดาวนาแม็กนะครับตัวตรงกลางนี่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นโงกุลที่มีทั้งหมดนะครับตอนนี้นะก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับเดือนละตัวรีวิวนะครับก็จะรีวิวไปเรื่อยนะครับสำหรับ ใครที่ ชอบใจนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำคลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ พบใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ